醉到时光荏苒。
ค่อยพะยะค่ะ
ฝ่าบาท
แต่เท้าหลง มาด้วยจังหวะพอดีข้ามีเรื่องจะสนทนากับท่าน เจ้าออกไปก่อน มา นั่งก่อนสิ
ฝ่าบาท สือชงไห่กับเหยียนหุยสมคบกันหาประโยชน์เข้าตนอำนาจคับฟ้าก่อกรรมทำชั่วหลายปี ฝ่าบาท ทรงไม่รู้เลยจริงเหรอ
ตอนนั้นพวกเขา มีความดีช่วยให้ข้าขึ้นครองบัลลังก์ ข้าจึงได้พลาดเชื่อใจพวกเขา
ในเมื่อช่วยเหลือฝ่าบาทครองบัลลังก์เช่นกัน ทำไมแม่ทัพปัน และท่านพ่อ ถึงได้ถูกวางยาสังหารจนตาย
หลงเสีย เห็นแก่ที่ท่านมีผลงานต่อบ้านเมืองคำกล่าวเมื่อครู่ ข้าจะคิดว่าท่านไม่เคยพูดมาก่อน ออกไปซะ
หากวันนี้ฝ่าบาทไม่ตัดความจริงเรื่องตอนนั้น กระหม่อมยอมตาย แต่จะไม่ยอมจากไป
บังอาจ หากท่านดื้อรั้นเช่นนี้ ก็อย่าโทษว่าข้าไม่เห็นแก่ไมตรีนานปี
หากไม่ตัดความจริงเรื่องตอนนั้นอย่างเปิดอก กระหม่อมจะรู้ได้ยังไงว่าไมตรีที่ตรัสเป็นความสงสาร หรือละอายใจ
หลงเสีย
กระหม่อม เพียงอยากรู้ความจริงเท่านั้น
ถ้าท่านอยากรู้ความจริง ได้ งั้นข้าก็จะบอกความจริงแก่ท่าน ตอนนั้น ข้าเพิ่งขึ้นครองบัลลังก์ มีเรื่องต้องจัดการมากมายอันตรายรอบด้าน ข้าอาศัยสี่สกุลปันหลงเหยียนสือรวมกันช่วยข้าถึงได้ฟื้นราชสำนักขึ้นใหม่ได้แต่ใครจะรู้3 เดือนต่อมา แม่ทัพปันถูกพิษในงานพระราชสมภพ ต่อมาพ่อของท่าน ก็ถูกพิษสิ้นใจไปอีกคนแม้แต่พี่ใหญ่ของท่าน ก็ตกน้ำตายอย่างน่าประหลาดข้าปวดใจเหลือเกินแต่ว่าไร้กำลังจะจัดการเพราะว่าข้าหาตัวคนร้ายไม่พบเลย จนกระทั่งพระปิตุจฉาพาท่านเข้าวังข้าถึงได้มีสติรู้ตัว ว่าทั้งหมดเป็นแผนการของมหาเสนาบดีเหยียนและสือ
ตอนนั้นสิ่งที่ฝ่าบาทควรทำ ไม่ใช่รับเลี้ยงกระหม่อม แต่คือลงโทษเหยียนหุยสือฉงไห่เพื่อรักษาระบอบบ้านเมือง
ท่านคิดว่าข้าไม่อยากทำเหรอ ราษฎรต้าเยี่ยต้องการความสงบสุข ข้าได้แต่ทนเก็บไว้ไม่แสดงออก ท่านรู้ไหมว่าทำไมข้าถึงเก็บท่านไว้ข้างกาย ไม่ใช่เพียงเพื่อป้องกันสือฉงไห่และเหยียนหุยทำร้ายท่านเท่านั้น ที่มากกว่านั้นก็คือ เพื่อชดใช้สิ่งที่ข้า ติดค้าง พ่อของท่านชดใช้ให้ท่านทั้งหมด
ฝ่าบาท จะพูดให้น่าซาบซึ้งเช่นนี้เพื่ออะไร ฝ่าบาทเก็บกระหม่อมไว้ข้างกายก็เพื่อไว้ใช้ประโยชน์ ใช้แค้นเลือดสกุลหลงของกระหม่อม มาควบคุมเหยียนหุยและสือฉงไห่ก็เท่านั้น
10 กว่าปีแล้ว ความรักความเมตตาที่ข้ามีต่อเจ้า10 กว่าปีจะเป็นเท็จได้อย่างนั้นเหรอ
จริงเท็จเราจะมีความหมายอะไร ฝ่าบาทมีหนทางร้อยพันให้ทรงเลือกแต่ฝ่าบาททรงทำเป็นมองไม่เห็นอภัยให้สองคนนั้น ปล่อยให้สือฉงไห่และเหยียนหุยกุมอำนาจราชสำนักสร้างภัยแก่ราษฎรสั่นคลอนรากฐานต้าเยี่ย ใครทำเช่นนี้กระหม่อมขออภัยแต่กระหม่อมทนไม่ได้จริงๆ
เจ้าพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง เจ้าจะฆ่าข้านะ ความรัก ความเมตตา ที่ข้ามีต่อเจ้าไม่เคยเป็นเท็จ ทุกสิ่งที่เจ้าประสงค์ ข้าก็ให้เจ้าได้ทั้งสิ้น
ทุกสิ่ง ทุกสิ่งเหรอ กระหม่อมอยากให้ท่านพ่อท่านแม่ยังมีชีวิตอยู่ อยากให้คนสกุลหลงยังมีชีวิต โปรดอภัยที่กระหม่อมไม่อาจเป็นเช่นฝ่าบาท ที่ปิดตาสองข้าง เพื่ออำนาจ
นี่เจ้า
นับจากนี้ไป กระหม่อมและฝ่าบาท จักเป็นเช่นอาภรณ์นี้ตัดขาดเป็นสองฝั่งขุนแค้นหมดสิ้น ไม่มีไมตรีใดอีก
ตั้งแต่เช้าขายได้ไม้เดียวกลับไปเมียด่าแน่
พ่อค้ามาสองไม้สิ
โอ้โห ขอบคุณเจ้ามาก
แต่ว่าฮั่วฮั่ว ไม่ได้ทำอะไรให้ท่านปู่นี่นะ
ที่จริง แกงไก่ชามนั่นของฮั่วฮั่วเตือนสติข้า
แต่แกงไก่นั่นขมมากนะ
ไม่ใช่ความขมระดับธรรมดา แต่หลังจากผ่านความขมไปแล้ว มีความหวานเบาบาง ที่ไม่หายไปอยู่นาน ฮั่วฮั่ว เจ้าพูดถูก ข้าไม่ใช่ตัวคนเดียวอีกต่อไปข้ายังมีเจ้า
ท่านปู่คิดได้เช่นนี้ ดีมากเลย
ฮั่วฮั่ววางใจเถอะ ข้าแซ่หลงรับปากเจ้า จากนี้ จะไม่ให้ฮั่วฮั่วต้องเป็นห่วงอีก